就是 Mika，听你唱，你可以先下来，然后在这等你。
的你都在哪里发呆？
สวัสดีครับ วันนี้ Ezy Eddy มาอัปเดตกระแสน้องเนเน่ครับ ข่าวหนึ่งในจีนพูดถึงช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ในเนื้อหามีพูดถึงเรื่องหลังมีการประกาศ mentor ของรายการอย่างเป็นทางการทำให้แท็กช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด x เนเน่ได้ขึ้นเป็นเทรนด์อันดับหนึ่งในไทย และเทรนด์อันดับสี่ของโลก บวก hot search ในเว็บ weibo ที่เกี่ยวกับน้องเนเน่ก็มีหลายอันที่อยู่ใน top สามสิบ นะครับ เดี๋ยวมาดู แล้วก็เรามีคลิปมาฝาก เป็นคลิปที่น้องเนเน่ให้เมก้าเด็กฝึกนะครับ
就是 Mika，
มาร้องเพลงนะครับ
我想
ในนี้เขาบอกว่าครูพี่เนเน่มองเด็กเก่งมาก แบบฉันรู้ว่าเธอมีของโชว์
有什么心事还无法释怀？我们总你把人深深的太快，你想怕人不允许我们对白，你给。
มันออกมาเลย
无语，在我眼中，他就是有点东西啊，我觉得，所以
吸引你。
所以我想看。
对，我们也想看一下。
爱着爱着，怎么爱人就不见了？想着想着，怎么样子也模糊了。
คลิปนี้ก็มีเรื่อง
当初多特别的一个平凡
ข่าวมาอัปเดตประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ
的。
สวัสดีครับ
赵极静。
唱泰文歌，
会的，
真的，
啊。
你唱一段就好。
ยามที่เรา